ค่ะ
ครับในช่วงนี้ก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับครั้งหนึ่งก็จะได้มาเขียนไฟล์นะครับ
ค่ะซึ่งเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนาะ
กับพี่น้องนะครับครับผมนะครับ
ค่ะ
หายากมากนะครับ ครับก็ แจ้งรายการเลยนะครับ
ค่ะ
แจ้งรายการวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ค่ะ ก่อนจะถึงรายการสุดท้ายคือรายการนันทนาการนะคะก็ขอแจ้งรายการสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรร่วมกันนะคะพระคุณเจ้าจะออกบิณฑบาตประมาณหกโมงเช้าแต่ตีห้าครึ่งนี้ พระคุณเจ้าจะให้สัญญาณแล้วนะคะถ้าใคร
ครับ
ตื่นตีห้านี้จะทันพอดีถ้าตื่นตื่นเช้าช้าหน่อยนะคะจะไม่ทันพระนะคะมีวัดศรีนันทาราม Baan Puu นะคะเจ็ดรูปวัดพุทธคีรีนะคะ สามรูปสำนักสงฆ์ภูทมินสองรูปสำนักสงฆ์ถ้ำกระพุงสี่รูปสำนักธรรมธรรมคีรีหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวเจ้าของบ้านนะคะจะเตรียมกระติบข้าวหรือกล่องข้าวไว้ให้กับท่านแล้วก็จะได้แนะนำท่านว่าจะต้องไปตักบาตรที่ตรงจุดไหนที่
ครับ จุดไหน
พระคุณเจ้าบิณฑบาตผ่านนะคะ
ส่วนขนมนมเนยนั้นนะครับท่านหาซื้อได้นะครับตาม
ค่ะ
ร้านค้าทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ ท่านก็จะได้รับประทานอาหารเช้าที่บ้านเจ้าของบ้านที่ท่านขึ้นพักนะคะแล้วก็มีกาแฟมีอะไร หลังจากนั้นประมาณ แปดโมงแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะคะลงมารวมกันที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะคะ
เป็นโมงเช้า
ก็จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอีกก่อนที่จะอำลากันนะคะ
เป็นกิจกรรมของวันพรุ่งนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนถ้าท่านใดนะครับ
ค่ะ
ยัง นะครับก็ถามเจ้าของบ้านได้นะครับท่านรู้เองนะครับว่า
ค่ะแล้วก็อย่าลืม เขียนนะคะ
บันทึกเอาไว้
บันทึกสมุดพักบ้านโฮมสเตย์ให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะอะไรก็แล้วแต่ท่านนะคะก็จะมีอยู่ทุกหลังนะคะ
บันทึกเป็นลายเซ็นของตนเองไว้นะครับแล้วก็ที่อยู่ให้ด้วยยิ่งดีนะครับเพราะว่าอาจจะลืม
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ
บางอย่างไว้นะครับพี่น้องชุมชนบ้านภูก็จะ นำส่งได้นะครับอันนี้ก็
ค่ะ ฝากที่อยู่ไว้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะหรือมีอะไรก็
ครับผม
เป็น พี่น้องกันหรือเป็นลูกเป็นหลานกันนะคะ
ครับผม บางทีอาจจะมีเวลานะครับเดินทางมา ถึงแถวบ้านภูอีกก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ แวะมานะครับเป็นพี่เป็นน้องกัน
ถ้ามีโอกาสนะคะโอกาสหน้าก็ขอเชิญใหม่นะคะตอนนี้ก็ยังสนอกสนใจเรื่องการทอผ้าอยู่นะคะ ค่ะ
เอาเลยกิจกรรมนั้นเลยนะครับเพราะว่าจะ
ค่ะต่อไปก็เป็น นันทนาการเลยนะคะสนุกสนานร่วมกันนะคะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ